ชายคนนี้ปลอมระเบิดให้ดูเหมือนหมากฝรั่ง แล้วก็ห่อกลับเข้าไปในซอง ระเบิดหมากฝรั่งก็พร้อมใช้งาน ต่อมาเขาหยิบบุหรี่ออกมาแล้วใส่สายชนวนเข้าไป แล้วยังแอบใส่เครื่องติดตามด้วย สุดท้ายเขาแต่งหน้าให้หน้าตาเหมือนอาชญากรที่หลบหนี และทำพาสปอร์ตปลอมที่มีรูปตัวเอง วันรุ่งขึ้นเขาตั้งใจไปยั่วตำรวจ ตำรวจก็จับได้ว่าเขาคือคนร้ายที่หลบหนี เลยถูกจับเข้าคุกตามแผน พอถึงจุดตรวจในเรือนจำ เขายื่นของใช้ส่วนตัวให้ตรวจ แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่เจออะไรผิดปกติ ระเบิดเลยถูกลอบนำเข้าได้สำเร็จ ไม่นานเขาก็เจอเป้าหมาย แต่ก็มีบอดี้การ์ดล้อมอยู่เต็มไปหมด วันนั้นหัวหน้าแก๊งกำลังออกกำลังกายอยู่ดีๆ ก็มีนักฆ่าพุ่งเข้ามาพร้อมมีด โชคดีที่เขาเห็นก่อน เลยคว้างมีดไปช่วยหัวหน้าแก๊งได้ทัน หัวหน้าเห็นเหตุการณ์ก็เลยสั่งให้ลูกน้องปล่อยเขาไป และก็เริ่มไว้ใจเขา ถึงขั้นชวนเขาเข้าไปในห้องขังด้วย พออีกฝ่ายเผลอ เขาหยิบไม้ขึ้นมาแล้วรัดคอหัวหน้าแก๊งจากด้านหลัง จนหัวหน้าแก๊งหยุดหายใจไป ขณะนั้นเองบอดี้การ์ดที่อยู่ข้างนอกก็ได้ยินเสียงเข้า พอพังประตูเข้ามา เขาก็บอกให้ทุกคนเงียบบอดี้การ์ดที่เห็นแค่ด้านหลังของหัวหน้า ก็ไม่เอะใจอะไร หลังจากที่ภารกิจสำเร็จแล้ว เขาก็ได้หยิบหมากฝรั่งที่เตรียมไว้ แล้วเดินไปที่กำแพงเรือนจำเพื่อติดตั้งมัน จากนั้นก็จุดสายชนวน แล้วกลืนเครื่องติดตามที่พกมาเข้าไปด้วย พอระเบิดทำงาน กำแพงก็ได้เป็นรูพอให้เขาหนีได้ เขาก็รีบออกมาทันที เมื่อยามมาถึง เขาก็กางแขนแล้วกระโดดลงทะเลหนีออกไปได้ และเพื่อนของเขาก็มารับจากสัญญาณติดตาม ทั้งหมดนี้เขาทำเพื่อช่วยแฟนสาวที่ไม่กี่วันก่อนหน้านั้น ถูกลักพาตัวต่อหน้าของเขาในประเทศไทย เขาเลยต้องยอมทำตามคำสั่งของพ่อค้าอาวุธ คือไปลอบฆ่าคู่แข่ง3คน และเป้าหมายถัดไปคือเศรษฐีคนหนึ่ง ที่ชอบว่ายน้ำบนชั้นดาดฟ้าของตึก เขาเลยปลอมตัวเป็นช่างซ่อมบำรุง เข้าไปในห้องใต้สนาม จากนั้นก็เปิดกระจกแล้วปีนออกทางหน้าต่าง เขาไต่ขึ้นไปเหมือนกับสไปเดอร์แมนจนไปอยู่ใต้สะพอดี เขาใช้ที่ดูดยึดตัวเองกับกระจก แล้วติดระเบิดรูปกรวยไว้ ตอนนั้นเองเศรษฐีก็กระโดดลงสระและได้สบตากันพอดี แต่เศรษฐีก็หนีไม่ทันเสียแล้ว วินาทีถัดมากระจกก็ได้แตกออก น้ำในสไลด์พรวดลง เศรษฐีถูกน้ำดูดลงไปด้วย และทั้งหมดนี้ก็เพื่อทำให้มันดูเหมือนกับอุบัติเหตุ